ค่ะวันนี้ก็จะมา ทำสลามสูตรฟองนมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวที่2ของไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเวลามันจะเหลือน้อยแล้วค่ะ ขอมาแนะนำอุปกรณ์เลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็มี ช้อน2อันค่ะ กระปุกค่ะ ถ้วยค่ะ ครีม ทาตัวยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ กาวใสหรือข้นก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำยาทำสลามที่ทำมาจาก น้ำยาล้างตา2ช้อน น้ำ2ช้อน แล้วก็สบู่อีก2ช้อนนะคะ สบู่แนะนำให้ใช้ของลักหรือบีไนท์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ตวงกาวลงไป3ช้อนค่ะ ใครอยากจะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ พอตวงกาวลงไปเสร็จแล้ว วันนี้เราขอไม่ใช้สีนะคะสำหรับใครที่อยากใช้สีก็ใส่ลงไปได้เลย เราก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ แล้วก็ใส่สบู่ลงไป1ช้อนค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำยาทำสลามเลยค่ะ ใช้อีกช้อนหนึ่งนะคะ ใส่น้ำยาทำสลามลงไปประมาณ2ช้อนก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับมาใส่อีกถ้ายังไม่โอค่ะ เนื้อมันก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปคนแป๊บนึงนะคะ ค่ะ เนื้อมันก็จะเริ่มเป็นแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่โอค่ะ ก็ใส่น้ำยาทำสลามลงไปอีก ประมาณช้อนหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ ครั้งนี้คนเบาๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันเกิดฟองนะคะ เมื่อกี้ก็คนแรงไปนิดนึง คนเสร็จแล้วมาดูกันค่ะ พอใส่ลงไป3ช้อนแล้วมันก็เริ่มดีแล้วนะคะ เริ่มอะไรอย่างนี้ได้ แต่เวลากำเล่นนะมันจะไม่ค่อยมัน เพราะมันจะเริ่มติดมือลุ่มล่ามนะคะ ให้ใส่ลงไปเป็นช้อนสุดท้ายมั้งค่ะ สีก็นมมากเลยนะคะ ถ้าใครมีขวดนมที่ไม่ใช้แล้วนะ ก็สามารถเอามาใช้ได้ เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มเด้งแล้วนะคะ เริ่มนุ่ม เริ่มเด้ง เริ่มยืด ยืดนี่ก็ต้องใช้เวลาอีกสักแป๊บนะคะ เพราะว่าต้องนวดอีกเนาะ ขอออกมานวดข้างหน้านะคะ ก็นวดเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับกติกาเกมวันนี้ ทีมแรกใส่นวมชกมวย และส่งคนที่หนึ่งลงมาใส่เสื้อใส่กางเกง จากนั้นใช้นวมปลอกกล้วยให้เพื่อนกิน เมื่อเสร็จแล้วจึงไปถอดเสื้อถอดกางเกงและตีระฆังเพื่อเปลี่ยนให้เพื่อนอีกคนมาเล่น โดยอีกคนหนึ่งจะเริ่มเล่นเหมือนกันทีมใดทำเวลาได้เร็วที่สุดเป็นทีมที่ชนะ
นะคะ ก็จะเริ่มยืดๆแล้วเนาะ ให้นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เล่นมันมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างอีกสัก หนึ่งอันแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเป็น สีชมพูไปแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมายกตัวอย่างเป็นสีเลมอนไลม์ค่ะ สีสวยมากเลย ยืดมากเลยนะคะ ก็ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ ให้ใส่สไลม์ของเราลงไปในอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เล่นมันนิดนึงนะคะ แค่กดๆจิ้มๆพอนะ ให้ข้างล่างมันแบบ อันนั้นลงไปอะค่ะ จะได้ใส่ได้พอดีเลยเนาะ ก็ปิดฝาค่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับสไลม์วันนี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือใครมีสูตรใหม่ๆอะไรมาแนะนำสามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างเลยค่ะ